Lilidance 5 พร้อมแล้วสินะ ส่องราคาเสื้อและความหมายแฝง ล่าสุดนะครับเชียร์เชอฮานักออกแบบท่าเต้นคู่ใจของสาวลิซ่า Blackpink ได้ออกมาโพสต์ภาพ 2 ภาพนะครับ โดยภาพแรกนะครับลิซ่าใส่เสื้อฮู้ดนะครับสีดำพร้อมกางเกงลายสก๊อต โดยเป็นการถ่ายภาพคู่กับน้องลิสของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคงไม่ต้องเดากันให้ยากนะครับ ภาพนี้นะครับลิซ่าชู 2 นิ้วนะครับ นั่นน่าจะหมายความว่าพร้อมแล้วสินะ Lilidance 5 โดยพี่เชียร์เชอฮานะครับเขียนแคปชั่นว่า Reunion เมื่อเรากลับมาพบกันใหม่ เชื่อได้เลยว่าเร็วๆนี้ พวกเราจะได้เห็น Lilidance 5 perform แน่นอน ตอกย้ำด้วยภาพที่ 2 นะครับ เป็นการโพสต์ภาพทีมแดนเซอร์ด้านหลังมาครบทีมเลยนะ ไม่ต้องเดานะ แอดคาดว่าเขาคงไม่มาเตะบอลกันแน่นอนนะกับการรวมตัวกันครั้งนี้ เอาเป็นว่านะ อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะ ที่ช่อง Lily Film นะของน้องลิศเด้งเมื่อไหร่จะได้เห็นก่อนเพื่อยอดวิว Lilidance 5 เนี่ย ให้ทะลุปังปุริเย่ไปเลยนะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องลิศนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ละกันนะครับ เรามาเข้าเรื่องเสื้อผ้ากันดีกว่านะสำหรับเซต Reunion ของเชียร์เชอฮาที่โพสต์ล่าสุดนะครับ เรามาส่องราคากันนะว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะสำหรับเสื้อฮู้ดนะครับ Half Shadow ราคาอยู่ที่ 120 US ดอลลาร์นะหรือราวๆ3,600 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนเสื้อฮู้ดนะครับสกรีนด้านหลังเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ เรียกได้ว่าความหมายมันลึกซึ้งมากนะสำหรับพวก anti-fan โดยสกรีนคำว่า no fake friend ไม่มีเพื่อนปลอมนะคำว่า friend เนี่ยมี S ด้วยนะ น่าจะหมายถึงเหล่าแอนตี้ทั้งหลายนะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีดราม่าบ่อยๆนะ โจมตีลิซ่าด้วย ถัดมาที่รองเท้านะครับ ที่ลิซ่าใส่ก็คือ Adidas Yeezy 500 Brush นั่นเองนะ คู่นี้เห็นบ่อยมากนะ ที่น้องลิซชอบซ้อมใส่เต้นนั่นเองนะ ราคากลางหน้าช็อปอยู่ที่ 200 US ดอลลาร์หรือประมาณ 6,000 บาทนะ แต่ราคาจริงที่ขายกันในตลาดซื้อขายรองเท้า Adidas Yeezy นะ ก็คู่นี้เนี่ยมันน่าจะเกิน 6,000 บาทแน่นอนนะ ถ้าคนเล่นรองเท้าน่าจะรู้นะ ว่า Yeezy เนี่ยราคามันไม่ได้แค่ 6,000 นะ มันอยู่ราวๆอยู่ที่ 20,000ถึง30,000 บาทกันเลยทีเดียวนะ ก็เอาข้อมูลมาฝากกันละกันนะ โอเค เรามาสรุปจบคลิปกันเลยดีกว่านะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามลิลิฟิล์มกันด้วย และกดกระดิ่งนะ จะได้ช่วยยอดวิวให้น้องลิศได้ชื่นใจกันนะ